สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้พื้นฐานโปรแกรมกราฟิกนะครับ โดยเราจะทำการศึกษาจากโปรแกรม Adobe Photoshop สำหรับในขั้นตอนนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือที่สำหรับการเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งชื่อว่า Marquee Tool นะครับ Marquee Tool ครับก็อยู่ในแถบของ Toolbox นะครับ โดยจะมีการทำงานกับลักษณะของการเลือกอยู่ 4 ประเภทนะครับ ก็คือ Rectangular Marquee Tool นะครับ Elliptical Marquee Tool Single Row Marquee Tool นะครับ แล้วก็ Single Column Marquee Tool นะครับเราลองมาทดลองตัวอย่างการใช้งานของ Rectangular Marquee Tool ครับ ผมทำการเปิดไฟล์ภาพขึ้นมานะครับ ผมจะทำการเลือกขอบเขตของไฟล์ภาพทั้งหมดนะครับ และทำการย่อขนาดลงนะครับ เราก็ลากเครื่องมือ Marquee Tool นะครับ ตามเขตที่เราต้องการในการที่เราจะทำงานกับไฟล์ภาพนะครับ ตรงนั้นครับผมจะทำการทดลองย่อขนาดลงนะครับ ไปที่ Edit นะครับ เลือกในส่วนของ Transform แล้วก็ Scale นะครับทำการย่อขนาดลงตามความต้องการนะครับ โดยที่ขนาดของไฟล์ภาพเราก็ยังคงมีค่าของ Height กับ Width เท่าเดิมนะครับ แต่ตัวกราฟิกที่เราได้ทำการ select จากเครื่องมือ Marquee Tool ครับ ก็จะทำการเลือกกราฟิกที่เราได้ทำการลากเมาส์ครอบไว้นะครับ แล้วก็ทำการ scale เพื่อลดขนาดลงมานะครับทำการกด Enter นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะยกเลิกในส่วนของ Marquee Tool ครับ เราก็ทำการกด Ctrl H บนคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะทำการยกเลิกการเลือกขอบเขตโดยเครื่องมือ Marquee Tool นะครับ นี่ก็คือพื้นฐานการทำงานกับเครื่องมือนะครับ ที่ชื่อว่า Marquee Tool นะครับ ซึ่งก็จะมีการเลือก selection ทั้งแบบในลักษณะของ Rectangular นะครับ สี่เหลี่ยม Elliptical Marquee Tool นะครับ วงกลม หรือว่าจะเลือกเพียงแค่แถวเดียว หรือว่าพิกเซลเดียวนะครับ Single Row Marquee Tool นะครับ ทางด้านแนวนอน ถ้าทางด้านแนวตั้งก็จะเป็น Single Column Marquee Tool ครับ นี่ก็คือการทำงานกับเครื่องมือที่ชื่อว่า Marquee Tool ครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ